เกิดอะไรขึ้น
เอาไอ้นี่ มึงเข้ามาทำอะไรประตูมีมึงทำไมไม่เคาะหรือว่าต้องให้กูให้ลูกน้องพามไปอบรมมารยาทซะหน่อย
แต่ถ้าเสี่ยเสนอมาแล้วเนี่ย ฉันก็จะสนอง ฉันขอ สิบล้าน
สิบล้าน นี่คุณเอาสมองอะไรมาคิดเนี่ยแต่ว่าผมให้ได้แค่ล้านเดียวนะ
ไม่ได้ ฉันพูดคำไหนต้องคำนั้น
โอเคโอเคโอเค
น้ำหนักมือได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
แล้วพี่ปวดตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ตรงขาเนี่ยแหละ นวดขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหม น้องชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อนิ่มค่ะ
แล้วน้องเป็นคนที่ไหนล่ะ
หนูไม่ใช่คนแถวนี้หรอกค่ะ หนูมาจากบ้านนอกน่ะ
อืม แล้วน้องแต่งงานมีครอบครัวหรือยัง
เออ ยังค่ะ
ดีดี พี่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละแต่พี่ชอบนะ ผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานอ่ะ รับงานพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ให้พันหนึ่ง
คือ หนูไม่ได้รับงานอย่างว่าค่ะ หนูรับแค่งานนวด ขอโทษจริงๆนะ
แต่พี่มีพิเศษให้นะเดี๋ยวพี่ให้พันหนึ่ง
ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ
งั้นสองพัน
คือขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่ได้รับงานอย่างว่าจริงๆอะ
เงินมันน้อยไปใช่ไหม สามพัน หมื่นหนึ่ง
ไม่ไม่รับจริงๆค่ะ ขอโทษค่ะ
แหม พี่ว่านะหนูเงินหนึ่งหมื่นบาทอะ ตัวเลขไม่ใช่น้อยๆนะ พี่ว่าทั้งเดือนอะ หนูนวดอย่างเงี้ย คงหาไม่ได้หรอก นะ
คุณลูกค้าคะ ดิฉันเป็นพนักงานนวด ดิฉันไม่ได้รับงานอย่างว่า ช่วยให้เกียรติกันด้วยนะคะ ไม่งั้นดิฉันจะตะโกนเรียกคนมาช่วยนะ
<laughs> น้องคงไม่รู้สินะว่าพี่อะเป็นใคร น้องโวยวายแบบนี้ ไม่มีใครเข้ามาช่วยหนูหรอก อย่าปฏิเสธพี่เลยมา
อย่าค่ะ
นี่น้อง อย่าเล่นตัวให้มันมากเลยนะ น้องโวยวายไปอ่ะ ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งกับพี่หรอก น้องเป็นเด็กใหม่คงไม่รู้สินะว่าพี่เป็นใคร เพราะเห็นว่าน้องอ่ะ มาจากบ้านนอก ต้องการเงิน ไม่งั้นอ่ะ พี่ก็คงไม่ลดตัวมาเล่นกับน้องหรอกมาสิมา มาสิ
อย่านะคะ
มึง ชักจะเอาใหญ่แล้วนะ มึงรู้ไหม ว่ากูอ่ะเป็นใคร พูดกับมึงดีๆเสนอเงินให้มึงมึงก็ไม่ชอบมึงชอบซาดิสใช่ไหม มึงชอบซาดิสใช่ไหม
ไป
ฮะ
ไปฉัน
ชอบใช่ไหม <laughs> มึงชอบใช่ไหมชอบอย่างนี้ใช่ไหม
ไปฉัน
ฮะ ชอบอย่างนี้ใช่ไหม
ไปช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไอ้นี่ มึงเข้ามาทำอะไร ประตูมีมึงทำไมไม่เคาะ
ขอโทษครับ
หรือว่าต้องให้กูให้ลูกน้องพามึงไปอบรมมารยาทซะหน่อย
เสียครับผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่รู้ว่าลูกค้าในนี้คือเสียครับ แล้วก็มีเสียงโวยวายผมก็รีบเข้ามาครับ ผมต้องขอโทษเสียด้วยนะครับ
เออแล้วไป กูถามมึงหน่อยสิ นี่มึงอบรมพนักงานยังไงวะปล่อยให้พนักงานมาทำไรกู
ผมต้องขอโทษแทน พนักงานด้วยนะครับน้องใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนพนักงานใหม่ให้นะครับ นี่ นี่ทำอะไรให้เสียไม่พอใจหรือเปล่า
คือ คือว่าคือ
นี่รู้ไหม เสียเขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี นะ แถมรู้จักกับผู้จัดการในร้านนี้ด้วย รีบขอโทษเสียเร็ว
คือ
รีบขอโทษเร็ว
เสียคะหนูขอโทษค่ะหนูหนูผิดไปแล้ว
เสียครับผมขอโทษครับเสีย
ไม่ต้องมาขอโทษ กูไม่รับ เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ เป็นแค่หมอนวดธรรมดากล้าดียังไงมาทำร้ายกู มึงไปเรียกผู้จัดการมาเลยนะ ไป
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปเรียกให้นะครับเสีย นี่ไม่กลัวนะ พี่
เสียคะ มีอะไรเหรอคะเสีย มีใครทำให้เสียไม่พอใจเหรอคะ บอกหนูได้นะ เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ นิ่ม แกมาทำงานหาเงินน่ะ หน้าที่แกคือบริการ เสียเขาเอ็นดูแก แกก็ตามใจเสียเขาหน่อย ทำให้เสียเขาพอใจ เสียเขารวย เรื่องเงินน่ะ เขาเปย์ไม่อั้นอยู่แล้ว
ผู้จัดการคะ หนูไม่คิดเลยนะว่าผู้จัดการจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแบบนี้อ่ะ เพียงแค่เงินค่าทิปแค่ไม่กี่บาท ผู้จัดการกลับให้ลูกค้าทำผิดจรรยาบรรณโดยไม่สนใจกฎหมายเลยเนี่ยนะ
ฉันรู้ว่ามันผิดกฎหมาย ถ้าแกไม่พูด แล้วใครจะรู้ แกลองคิดดูดีๆ แกได้ค่านวดชั่วโมงละเท่าไหร่ แล้วแกต้องนวดลูกค้ากี่คน กว่าจะได้เงินเป็นก้อน โอกาสดีๆเงินดีๆแบบเนี้ย แกจะไปหาจากไหน
ฉันไม่สนใจหรอกนะ ต่อให้ได้เงินมากก็เหอะ ฉันไม่ยอมขายศักดิ์ศรีของตัวเองหรอกค่ะ ถ้าผู้จัดการคิดว่ามันได้เงินดีมากนักอ่ะ งั้นก็ไปบริการเสียเองเลยสิคะ
มึงกล้าดียังไงมาพูดกับกูอย่างนี้ กูอยู่ที่นี่ ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งกู กูสั่งให้มึงทำอะไร มึงก็ต้องทำ เด็กบ้านนอกไร้การศึกษาอย่างมึงอ่ะ อย่าเล่นตัวให้มันมากเลย
ฉันไม่ได้เล่นตัว ที่ผ่านมา อาจจะมีคนสมยอมทั้งที่เต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจหรืออาจจะเกรงกลัวในอำนาจแต่ไม่ใช่ฉัน และสิ่งที่คุณทำอ่ะมันคือการบังคับขืนใจ คุณไม่กลัวเจ้าของร้านเขารู้บ้างหรือไง
เจ้าของ ไหนล่ะ เจ้าของ
ฉันอยู่นี่
เจ้านายคะ
ทำไม ตกใจเหรอ ฉันแค่มาซ้อนแผนจับคนร้ายน่ะ นิ่ม ขอบคุณมากนะ ที่ทำให้ฉันรู้ความจริง กับสิ่งที่เคยได้ยิน แล้วก็สงสัยมานาน เสีย จะรีบไปไหนล่ะคะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม พิมพ์เป็นคนจัดการให้ผมไปละ
อ้าว เสีย พูดอย่างเงี้ย
เสีย รอดูคลิปตัวเองก่อนสิคะ
นี่มึงขู่กูเหรอ
ฉันไม่ได้ขู่ค่ะ
ผมน่ะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ที่นี่เปิด member แต่ละทีหลายหมื่นบาท คุณคิดดีแล้วเหรอ
ฉันรู้ค่ะว่าคุณเนี่ยเป็นลูกค้าชั้นดี แล้วก็ลูกค้าชั้นเลวของที่นี่เหมือนกัน
แล้วคุณจะเอายังไง
ฉันก็แค่ต้องการที่จะเชือดไก่ให้ลิงดู ให้บทเรียนกับไอ้พวกที่มันชอบใช้เงินฟาดหัวคนอื่น แล้วก็ย่ำยีขืนใจลูกน้องฉัน ให้สังคมได้รับรู้ แล้วก็เห็นพฤติกรรมชั่วๆของมัน
คุณเอ อย่าทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากให้เรื่องนี้มันใหญ่โตอะไรหรอกค่ะ แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันไม่ให้เกียรติดิฉัน แล้วก็สถานที่ แล้วก็พนักงานของฉัน
งั้นคุณบอกมาคุณจะให้ผมชดใช้เท่าไหร่
จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากได้หรอกนะเงินของเสียน่ะ แต่ว่าฉันจำเป็นต้องปกป้องลูกน้อง แล้วก็ปกป้องชื่อสถานที่ของฉัน แต่ถ้าเสียเสนอมาแล้วเนี่ย ฉันก็จะสนอง ฉันขอ สิบล้าน
สิบล้าน นี่คุณเอาสมองอะไรมาคิดเนี่ย
ก็แล้วแต่เสียนะ ว่าเสียจะจ่ายหรือไม่จ่าย แต่ฉันคิดว่า ถ้าฉันปล่อยคลิปออกไปเนี่ย ผลกระทบที่มีกับเสียเนี่ย มันน่าจะมากกว่านั้น เอ๊ะ แต่ถ้าคิดคิดไปแล้วเนี่ย ถ้าครอบครัวเสียเห็นลูกเมียเสียเห็นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ
กับอีกแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะคุณจะทำอย่างนี้กับผม
ก็เพราะว่าคุณคิดแบบนี้ไง คุณคิดว่าคุณรวย แล้วคุณจะเอาเงินฟาดหัวใครก็ได้เหรอ คนแบบคุณอ่ะมันต้องเจอแบบนี้ จะได้จำ ตกลงจะจ่ายไหมถ้าไม่จ่าย ฉันจะได้บอกให้ลูกน้องปล่อยคลิปหมิงปล่อยคลิป
เดี๋ยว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  ผมจ่ายได้ แต่ว่าผมให้ได้แค่ล้านเดียวนะ
ไม่ได้ฉันพูดคำไหนต้องคำนั้น
โอเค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  แต่ว่าผมขอเวลาสามวัน เดี๋ยวให้ลูกน้องอ่ะนำเงินมาให้ที่นี่
ค่อยน่าฟังหน่อย ฉันรู้ว่าเสียเนี่ยไม่เบี้ยวฉันหรอก ฉันจะรอนะ
ผมไปละ
ไม่ส่งนะเสีย
เจ้านายคะ คือหนูขอโทษจริงๆนะคะ หนูผิดไปแล้วอ่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษ ความผิดของเธอครั้งเนี้ย มันเกินที่จะให้อภัย รีบเก็บของแล้วก็ไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ อย่าให้ฉันเห็นหน้าเธอที่นี่อีกหมิง เดี๋ยวช่วยกระจายข่าวที่สมาคมผู้ประกอบการด้วยนะ อย่าให้ใครรับมันเข้าทำงานอีก มันจะได้ไม่ต้องสร้างปัญหาอีก